สวัสดีค่ะ นุ๊ก ฐิตารีค่ะ รองอันดับ 1 Miss Universe Thailand ปี 2018 ค่ะ ค่ะ ก็ปัญหานะคะหลักที่กังวลมากๆก็คือเรื่องเส้นขนค่ะ เพราะว่าจริงๆนุกเนี่ยทำงานในวงการใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้รูปร่างนะคะในการถ่ายแบบต้องใช้ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าสิ่งที่อยากให้Dr.TATTOF นะคะช่วยก็คือเรื่องขนค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะที่ประทับใจก็คือโปรแกรม Gentle YAG PRO U ค่ะ แล้วก็ Dr.TATTOF เนี่ยนะคะ ครบรอบ 8 ปีแล้วค่ะ แล้วก็มีถึง 10 สาขานะคะทำให้นุกมั่นใจแล้วก็ไว้ใจให้Dr.TATTOF เนี่ยช่วยดูแลนุกค่ะ กำจัดขนได้อย่างถาวรลงลึกถึงรากขนด้วยโปรแกรม Gentle YAG PRO U Therapeutic Be Concerned with the Treatment Dr.TATTOF ลบทุกรอยที่อยากลืม